สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตร ให้สมาชิกได้รับชมกันนะ สูตร A นะครับ สูตร B ก็หน่วยบน ตัวเดียว สองสูตรฮะ สูตร A อันนี้สูตร B มันชนกัน6งวดนะครับ สูตรนี้ นะครับเข้ามาแค่6งวดตั้งแต่งวดที่ออก504ลงมานะถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้าเข้าแค่6งวดนี้นะครับลงจริงให้เป็นงวดแรกงวดนี้นะครับถ้าสมาชิกชอบก็พิจารณาเอานะครับหน่วยบน ตัวเดียวเทียบชนให้2สูตรในคลิปนี้นะครับพิจารณาเอานะครับ พอวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆนะ เดี๋ยวผมจะไปเทียบกับสูตร หลักหน่วยบนสูตรเก่า ให้ด้วยนะครับมันจะชนกันไหมที่ผมให้ลงก่อนหน้านี้ลงไปก่อนหน้านี้หลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรเก่า2สูตรนะครับ สำหรับสูตรนี้หลักหน่วยบนนะสูตรใหม่เทียบชนให้2สูตรงวดที่จะถึงนี้ชนกันอีกฮะชนกันแค่ตัวเดียวนะฮะส่วนจะชนกันตัวไหนเดี๋ยวผม แป๊บหนึ่ง รู้เรื่องนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอน นักคำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตัวท่านเองถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชอบค่อยจัดพูดง่ายๆถ้าไม่ชอบก็มองผ่าน <coughs> เอามาดูงวดแรกฮะสูตรหน่วยบนเทียบชนกัน2สูตรงวดแรกสูตรที่1สูตร A ได้เลข4สูตร B ก็ได้เลข4ชนกันที่เลข4ก็ดอก504 4นะครับก็มาที่หลักหน่วยบนครับ ถูกงวดที่1 งวดที่2ฮะสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียว สูตร A ได้เลข3สูตร B ก็ได้เลข3ช่วงกันที่เลข3ก็ดอก5 0 3 3ก็มาที่ ครับ <coughs> หลัก หน่วยบน นะ งวดที่3นะสูตรหลักหน่วยบนเทียบชนให้2สูตรนะครับ สูตร A งวดที่3ได้เลข6สูตร B ก็ได้เลข6ช่วงกันที่เลข6ดอก3 3 6นะครับ 6ก็มาที่ หลักหน่วยบน นะ ชนกันนะครับ งวดต่อมางวดที่4นะครับหลักหน่วยบนสูตรที่1สูตร A ได้เลข1สูตรที่2สูตร B ได้เลข1ชนกันที่เลข1ดอก0 4 1 1ก็มาที่ หลัก หน่วยบนฮะ ถูกเป็นงวดที่ ถูกงวดที่4นะครับหน่วยบนเทียบชนให้2สูตรนะครับ งวดต่อมาฮะงวดที่5นะครับงวดที่5หลักหน่วยบนสูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ก็ได้เลข7ผลออก8 6 7ครับก็7ฮะ มาที่หลักหน่วยบน ช่วงนี้นะครับสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่5ช่วงนี้ นะครับโอ้โหผมเห็นนะครับ หลายๆ ครับ หลายๆจังหวัดนะครับน้ำท่วมฝนตกหนักเลยทางบ้านผมนี่สกลนครก็ตกมาแล้ว นะ2 วัน 2 คืนแล้ว นะครับ สงสารนะครับสงสารแต่คนทาง จังหวัดอะไรนะเชียงรายถ้าจำไม่ผิดนะครับโอ้โหน้ำท่วมมิดหลังคาเลยนะสมาชิกนะ โอ้โห ก็ โอ้เห็นแล้วอดสงสารไม่ได้นะทางภาคเหนือตอนนี้น้ำท่วมหนักเลยนะครับด้วยพายุอะไรก็ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ นะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับทางคนทางภาคเหนือนะสมาชิกนะครับผมก็ได้ช่วยเหลือไปทำตามไป ทางภาครัฐไปแล้วแหละนะครับก็ไม่เยอะฮะก็ ทำด้วย อะไรนะเขาเรียก อยากช่วยเหลือนะครับพี่น้องน้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับใครก็ ถ้ามีจิตศรัทธาก็ช่วยเหลือกันได้นะครับทาง เข้าไปดูนะครับในทาง <coughs> ทางภาครัฐเขาก็มี บริจาคอยู่นะครับอันนี้ก็ช่วยเหลือกันนะพ่อแม่พี่น้องนะ คนไทยด้วยกันนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตก นะครับสมาชิกนะช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพกันด้วย นะครับ <coughs> สูตรนี้นะสมาชิกนะสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตรนี้ นะครับเทียบชนกัน2สูตรนี้ ผมบอกสมาชิกไว้ก่อนว่านะครับ ผมลงจริงให้งวดนี้ นะครับผมลงจริงให้งวดนี้ เป็นงวดแรก นะลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกฉะนั้น สมาชิก นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปคำนวณสูตรกัน นะฉะนั้นสมาชิกที่ติดตามผมนะครับ ก็ดูไว้เล่นๆหรือดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็ได้นะครับอย่าเพิ่งนำไปใช้ถ้าสูตรมันมาผมแจกสูตรแล้วสมาชิกงวดหน้าค่อยว่ากันอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือสมาชิกชอบตัวเลขก็ นำไป ใช้ก็ถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะครับลงให้เป็นงวดแรกงวดที่ผ่านมาสูตรที่1นะครับได้เลข6ฮะ สูตรที่2ได้เลข6สูตร AB นะครับหน่วยบนเทียบชนกัน2สูตรชนกัน6งวดวิธีทำต่างกันนะฮะแต่ชนกันนะครับ ก็ผลออก606นะครับก็6ฮะก็มาที่หลักหน่วย นะครับ ถูกฮะเป็นงวดที่6นะครับงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะครับสมาชิกนะ นี่ฮะวิธีทำ สูตรที่1หน่วยบนสูตรที่2ก็หน่วยบนนะ2สูตร ไปดูฮะวิธีทำสูตรที่1นะครับนำหลัก หน่วยล่างบวกกัน2ครั้ง บวก103ตัวหน้า ครั้งที่2อีก2ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่นะครับเอาบวกกันดู4 4ลงท้ายด้วยเลข8นะครับ8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก2ลงท้ายเลข4 4บวก9นะฮะลงท้ายเลข3 3บวก6คงที่ ลงท้ายด้วยเลข9ฮะสูตรที่1ฮะได้เลข9หลักหน่วยบนตัวเดียว นะครับหลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลข9ใครชอบเลข9ก็จัดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับในงวดนี้ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะครับ มาต่อกันกับสูตรที่2ครับจะได้เลข9หรือเปล่าจะชนกันหรือเปล่านะครับมาดูวิธีทำกัน นำหลักแสน1ครั้ง บวกหลักหมื่น1ครั้ง บวก10บน1ครั้ง บวก103ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง บวก103ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่ นะครับ บวกกันดูฮะ1บวก9ลงท้ายเลข0 0บวก0ก็ได้0 0บวก1ก็ได้1 1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก3ลงท้ายเลข5 5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก1คงที่นะลงท้ายด้วยเลข9อ่ะสูตรหน่วยบนเทียบชนกัน2สูตรงวดนี้ชนกันอีกครับชนกันที่เลข9สมาชิกชอบไหมฮะเลข9ถามใจตัวเองดูนะ ถ้าคิดว่าโอ้เลข9มันดับแอด มองผ่านได้นะครับถ้าคิดว่ามันดับนะถ้าใครบอกโอ้ชอบเหมือนกันเลยผมก็ในใจผมชอบเลข9ไม่รู้จะเอาไปวางไว้หลักไหนอะไรประมาณนี้ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะฮะถ้าชอบเลข9นะถ้าไม่ชอบมองผ่าน ชนกันทั้ง2สูตรเลยนะงวดนี้ นะ แต่ผมลงจริงให้เป็นงวดแรกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ชนกันที่เลข 9 หลักหน่วยนะครับ หน่วยบน สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ทั้งสอง ชนให้ทั้งสองสูตรเลยงวดประจำวันที่ 16/9/67 ทีนี้เดี๋ยวผมจะ สูตรใหม่นี้ชนกันที่เลข 9 หน่วยบนทั้งสองสูตร ทีนี้ไปดูหลักหน่วยบนคู่คี่ อันนี้หน่วยบนใช้จริงเป็นงวดที่ 3 แล้ว ผมเน้นไปที่เลข 3 หน่วยบนมันจะเป็นเลขคี่ครับงวดนี้นะครับเนี่ยมันจะตามสูตรมันจะเป็นเลขคี่ อันนี้ก็เป็นเลขคี่เหมือนกัน ผมเน้นไปที่ 3 กับ 9ก็แล้วกัน อันนี้สูตรเก่าได้เลข 3 ชนกันที่เลข 3 นะครับ อันนี้ก็ หน่วยบน 2 ตัวมา 1 ตัวมันไปชนกันที่เลข 3 ฉะนั้นผมเน้นไปที่เลข 3 กับเลข 9 นะครับ หลักหน่วยบนงวดนี้นะครับใครชอบ 3 กับ 9 นะก็จัดไปฮะ ใครไม่ชอบมองผ่านหน่วยบนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ